Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะเมื่อพุธที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของโรคภูมิแพ้แต่ว่าวันนี้เราจะมาต่อยอดเรื่องของโรคภูมิแพ้แต่เป็นการแพ้อาหารการแพ้อาหารเนี่ยหลายคนอาจจะเคยเป็นนะคะและเป็นแล้วรักษายังไงมันมีวิธีการป้องกันยังไงเรามาคุยกับแพทย์หญิงภัทรินทร์ ชาววิสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะหมอคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ หมอฮะการแพ้อาหารเนี่ยคืออะไรแล้วใครที่สามารถที่จะเป็นได้บ้าง
คือการที่คนธรรมดาเนี่ยทานอะไรเข้าไปแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนองมาในลักษณะภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นแบบทันทีหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
delay ก็คืออีกอีกสักหลายชั่วโมงค่อยเป็นอย่างแรกก็คืออาการที่อันตรายเลยก็คือทานปุ๊บ ถ้าเริ่มน้อยก็อาจจะมีแค่จุดรอบปากถ้าเป็นเยอะก็อาจจะเป็นลมพิษหน้าบวมหายใจไม่ออกความดันต่ำช็อก
อันนี้อันนี้ถือถือว่าถือว่าน่ากลัว
ตายได้ ค่ะอันนี้คือกลุ่มอันตรายโดยมากก็จะเกิดกับคนที่ทราบอยู่แล้วว่าแพ้อะไรและขอซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะอืม
แล้วก็ส่วนกลุ่มที่เป็นดีเลย์ก็จะเป็นพวกผิวสักๆตามข้อพับอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าผื่นขึ้นสมมุติว่าเราทานอาหารอันนี้อาจจะไม่ถูกเอ๊ะมันทำไมมันคันแล้วขึ้นตุ๊ดๆอย่างนี้ถือว่าแพ้ไหมคะ
ก็ถ้าทานแล้วเป็นอยู่ภายในสองชั่วโมงก็อาจจะเป็นได้
เราจะมีวิธีการรักษาหรือป้องกันอะไรเงี้ย
ค่ะอันที่หนึ่งก็ต้อง ตรวจให้แน่ว่าแพ้อะไรกันแน่ไม่ว่าจะเป็นการทำ skin test หรือการเจาะเลือดก็ตาม
หมอฮะเคยได้ยินบอกว่าถ้าสมมติว่าเด็กนะที่เกิดมาอย่าเพิ่งกินอาหารตรงนี้นะคะต้องอายุประมาณขวบสองขวบถึงจะกินปลากินไข่กินนมได้อันนี้มันเป็นความเชื่อแล้วมันจริงเท็จแค่ไหน
ในอดีตสักในช่วงสิบกว่าปีก่อนเนี่ยค่ะเคยมี guideline วิธีการปฏิบัติบอกว่าถ้าเด็กเนี่ย มีโอกาสจะเป็นภูมิแพ้เนี่ยให้ delay ชะลอการให้อาหารไม่ว่าจะเป็นไข่นมถั่ว กุ้ง
อย่าเพิ่งให้กินตอนอายุขนาดนี้
ปูปลาอย่าเพิ่งให้กิน สองขวบสามขวบสี่ขวบไปค่อยทาน
ค่อยทาน
ทีนี้เราก็ภายหลังเขามาเก็บข้อมูลค้นพบว่าเด็กรุ่นนั้นเป็นภูมิแพ้เยอะขึ้นกว่าเดิม
ถ้ากินช้าผ่าไปเป็นภูมิแพ้หนึ่ง
ใช่ ค่ะคราวนี้ก็เลยเปลี่ยนกลับมาบอกว่าโอเค อายุที่เหมาะสมพอนั่งได้กลืนได้ สี่ถึงหก เดือนก็เริ่มอาหารเสริมได้เลยไม่ว่าจะเป็นไข่นมถั่วในลักษณะถั่วบด
อ๋อ ค่ะ
หรือว่า แป้งสาลีปลากุ้งอะไรเริ่มได้หมดแต่ว่าค่ะให้ทานได้เลย
ให้ทานได้ อืม
ทีนี้เนี่ยแต่ก็ควรจะต้องปรึกษากับคุณหมอเด็กว่าเราจะดำเนินวิธีการยังไงดีแต่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อจริงๆ จริงๆควรปรึกษาคุณหมอเด็กก่อนนะคะหมอมีอะไรอยากจะเสริมตรงนี้ไหมคะอยากจะฝากอะไรไหมคะว่า
ได้ค่ะ ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยการแพ้อาหารการรักษาหลักๆก็คือยังเป็นการหลีกเลี่ยงแต่ว่าเราก็เริ่มมีความหวังมากขึ้นเพราะว่าอย่างที่เรียนก็คือพวกไข่พวกนมเนี่ยเด็กหายแพ้กันได้เออไม่ว่าจะหายเองหรือว่าด้วยการ
ค่ะ
ค่อยๆ introduce
ค่ะ
ด้วยด้วย อาหารที่ผ่านความร้อนสูง
ค่ะ
เป็นเวลานานอันนี้ก็จะทำให้ดีขึ้นแต่ว่าถ้าแพ้ให้เลี่ยง
นะคะ ให้เลี่ยงให้เลี่ยงดีที่สุดแล้วก็ปรึกษาแพทย์วันนี้ก็เป็นเรื่องของโรคภูมิแพ้อาหารที่เรานำมาคุยกันก็หลายท่านก็คงจะได้รับความรู้ความกระจ่างในช่วงนี้นะคะขอบคุณสำหรับแพทย์หญิงภัทรินทร์
หลักๆก่อนคือให้เลี่ยงไว้ก่อน ค่ะ
ชาววิสิทธิ์ค่ะขอบคุณค่ะหมอคะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์